การเสียชีวิตของนายแบบดาวรุ่งคิม ซองชานเป็นการสูญเสียที่เศร้าที่สุดสำหรับวงการแฟชั่นและวงการโทรทัศน์ของเกาหลี ซึ่งเป็นการสูญเสียของหนึ่งในนายแบบที่มีความโดดเด่นและมีผลงานที่ได้รับความนิยมมากในวงการคิม ซองชานเสียชีวิตในวัย สามสิบห้า ปีหลังจากต่อสู้กับโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลือง Non-Hodgkin lymphoma มานานกว่า สอง ปี ซึ่งเป็นการสูญเสียที่กระทบต่อแฟนๆและเพื่อนร่วมงานอย่างมาก โดยสำนักข่าวต่างประเทศได้รายงานข่าวเศร้านี้ว่าคิม ซองชานเสียชีวิตแล้วในวัย สามสิบห้า ปีหลังจากต่อสู้กับโรคร้ายที่มาไม่คาดคิด ซึ่งเป็นการสูญเสียที่ทำให้คนรอบข้างต้องโศกเศร้าและตื่นตัวอย่างรุนแรงพี่ชายของคิม ซองชานได้แจ้งข่าวเศร้าผ่านโซเชียลมีเดียว่าน้องชายของผมได้จากพวกเราไปแล้วซองชานที่ต่อสู้กับโรคร้ายมากว่า สอง ปี ขอให้ทุกคนส่งกำลังใจและส่งคำปลอบโยนให้เขาด้วย ซึ่งเป็นข้อความที่ทำให้คนอ่านรู้สึกโศกเศร้าและต้องเติบโตถึงการสูญเสียของเขา แม้ว่าคิม ซองชานก็ต่อสู้กับโรคร้ายนี้มานานแล้ว แต่เขายังคงมีความกล้าหาญและพยายามให้กำลังใจแฟนๆผ่านโซเชียลมีเดียด้วยข้อความเช่น ผมจะไม่แพ้ ซึ่งเป็นการแสดงความเชื่อมั่นและความกล้าหาญของเขาในการต่อสู้กับโรคร้ายนี้ ทั้งนี้คิม ซองชานยังได้อัปเดตข่าวสุขของตัวเองให้แฟนๆในเมื่อต้นปีที่ผ่านมาว่า อย่างที่เห็นผมกำลังฟื้นตัวได้ดีถึงจะช้าไปหน่อย แต่เรามามีความสุขกันเสมอเถอะนะ ซึ่งทำให้แฟนๆและเพื่อนร่วมงานรู้สึกมีความหวังและเชื่อมั่นในความฟื้นตัวของเขา แต่เมื่อโรคได้กลับมากำเริบอีกครั้งจนนายแบบและพิธีกรหนุ่มคิม ซองชานได้จากไปในที่สุดทำให้คนรอบข้างต้องรู้สึกโศกเศร้าและตื่นตัวอีกครั้งพิธีศพของเขาจัดขึ้นที่โรงพยาบาลโซเมดิคัลเซ็นเตอร์และมีพิธีเคลื่อนศพในวันที่ แปด พฤศจิกายน ซึ่งเป็นวันที่ทำให้แฟนๆและเพื่อนร่วมงานรู้สึกเศร้าและต้องเติบโตอีกครั้ง คิม ซองชานเข้าสู่วงการแฟชั่นในปี สองพันสิบสาม และเริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้างจากการเข้าร่วมรายการ Korea's Next Top Model ซีซั่น ห้า ในปี สองพันสิบสี่ ด้วยบุคลิกที่โดดเด่นและการเดินแบบที่มั่นใจทำให้เขากลายเป็นนายแบบที่น่าจับตามองและมีผลงานทั้งบนรันเวย์โซลแฟชั่นวีคและในนิตยสารชั้นนำมากมาย ซึ่งเป็นผลงานที่ทำให้เขาได้รับความนิยมและเป็นที่รู้จักในวงการแฟชั่น แต่การต่อสู้กับโรคร้ายนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายแม้ว่าอาการป่วยจะดูทุเลาลงในช่วงหนึ่งแต่โรคได้กลับมากำเริบอีกครั้งทำให้นายแบบและพิธีกรหนุ่มต้องจากไปในที่สุดซึ่งเป็นการสูญเสียที่ทำให้คนรอบข้างต้องรู้สึกโศกเศร้าและตื่นตัวอย่างรุนแรง ข่าวเศร้านี้ได้ทำให้แฟนๆและเพื่อนร่วมงานรู้สึกโศกเศร้าและต้องเติบโตอย่างมาก ซึ่งเป็นการสูญเสียที่ทำให้วงการแฟชั่นและวงการโทรทัศน์ของเกาหลีต้องเสียสละหนึ่งในนายแบบที่มีความโดดเด่นและมีผลงานที่ได้รับความนิยมมากในวงการคิม ซองชานเป็นผู้ที่มีความกล้าหาญและมีความเชื่อมั่นในตัวเองในการต่อสู้กับโรคร้ายนี้ซึ่งทำให้เขาได้รับความนิยมและเป็นที่รักของแฟนๆและเพื่อนร่วมงาน แต่การต่อสู้กับโรคร้ายนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายและเมื่อโรคได้กลับมากำเริบอีกครั้งจนเขาต้องจากไปในที่สุดทำให้คนรอบข้างต้องรู้สึกโศกเศร้าและตื่นตัวอย่างรุนแรงคิม ซองชานเป็นผู้ที่มีความสำคัญในวงการแฟชั่นและวงการโทรทัศน์ของเกาหลีและการสูญเสียของเขาเป็นการสูญเสียที่ทำให้คนรอบข้างต้องเสียสละและต้องเติบโตอย่างมาก คิม ซองชานเป็นผู้ที่มีความกล้าหาญและมีความเชื่อมั่นในตัวเองในการต่อสู้กับโรคร้ายนี้ซึ่งทำให้เขาได้รับความนิยมและเป็นที่รักของแฟนๆและเพื่อนร่วมงานการสูญเสียของเขาเป็นการสูญเสียที่ทำให้คนรอบข้างต้องเสียสละและต้องเติบโตอย่างมาก ทำให้วงการแฟชั่นและวงการโทรทัศน์ของเกาหลีต้องเสียสละหนึ่งในนายแบบที่มีความโดดเด่นและมีผลงานที่ได้รับความนิยมมากในวงการ